สบายดีทุกคน มื้อนี้น้องหมีน้อยสิพามาเฮ็ดผักชุบแป้งทอดเด้อ มีเห็ด มีแครอท มันฝรั่ง มะเขือ เขือม่วง เขือยาว แล้วก็เห็ดโคนบ่ เขาฮ้องเห็ดหยัง แล้วก็เดี๋ยวเฮาสิมาผสมแป้งกับ ดຽວเฮาสิมาผสมแป้งให้เบิ่งเด้อ นี่ทุกคน เฮาก็สิใส่เป็นแป้งกรอบ เฮาสิใส่เป็นยี่ห้อใดก็ได้เด้อทุกคน แต่เป็นแป้งกรอบ ใส่ลงไป ส่ำปริมาณส่ำเฮาสิทอด กะเบิ่งเอา น้องก็สิใส่รสดี ยี่ห้อใดก็ได้ รสดีลงไปหน่อยนึง เพิ่มความนัว อู้ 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 ตาย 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 ก็บ่นอนแล้วบัดนี้ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เฮาก็สิใส่พริกไทยลงไปหน่อยนึง อยากใส่น้ำตาลก็ใส่ได้เด้อ เดี๋ยวน้องสิใส่น้ำตาลหน่อยนึง ย้านนัวโพด ก็เลยใส่ไปหน่อยนึง ใผบ่ใส่ก็บ่ต้องใส่เด้อ แต่น้องมักกินหวานก็เลยใส่ แล้วก็น้ำเย็นเจี๊ยบเด้อ น้ำก้อนเย็นเจี๊ยบ เทลงไป เฮาสิใส่ไข่ลงไปนำ ไข่ ไผสิใส่เป็นไข่แดงเลยก็ได้เด้อ หรือว่าไผบ่ใส่ไข่ก็ได้ เพิ่มสีสันหน่อยนึง ไข่ ใส่น้ำเพิ่ม ค่อยๆ หยอดลงไป คนเบิ่งก่อน ถ้ามันเหนียวโพดหรือมันอันนั้นโพด แล้วเฮาก็ตักใส่ ค่อยๆ เติม อย่าใส่หลายทีเดียวเลย น้ำหลายโพดแล้วมันจะบ่นี่ บ่ติดกับอันผักเฮา คนไป คนไปเรื่อยๆ คนจนกว่าแป้งมันสิแตก ประมาณนี้ก็จะพอดี ถ้าผู้ใดมักแป้งหลายๆ เฮาก็เฮ็ดข้นๆ ถ้าผู้ใดบ่มักแป้งหลาย เฮาก็ใส่น้ำหลาย ให้มันเป็นจางๆ แน่ บัดทีนี้เฮาก็สิเอาไปทอดเลยเนาะทุกคน แป้งเฮาก็น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเฮาไปทอดเด้อทุกคนเด้อ มาเด้อทุกคน น้ำมันเฮาก็น่าจะฮ้อนแน่ละ เดี๋ยวทดลองก่อน ได้แล้ว เฮาก็จะทอด เก็บมะเขือก่อน นี่ อย่าใส่หลายเด้อทุกคน เดี๋ยวมันสิติดกัน ค่อยๆ ใส่เทื่อละหน่อย ถ้าเฮาใส่หลายมันจะติดกัน เฮาจะทอดแบบมะเขือ มะเขือนี่เฮาจะทอดก่อนเนาะ เพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยมันจะสุกยากกับแครอท เฮาจะทอดทีหลัง เฮาจะทอดอันมันสุกง่ายก่อน เฮ็ดไฟบ่ต้องแฮงหลาย ตอนแรกน้ำมันต้องฮ้อนเด้อทุกคน แล้วจึงใส่อันนี้ แล้วเฮาก็ผ่อนไฟลงเหลือปานกลาง บ่ต้องเฮ็ดแฮงหลาย แล้วก็อย่าเฮ็ดค่อยหลาย พอดี แล้วก็จะผ่อนไฟลงหน่อยหนึ่ง ทอดจนเป็นสีเหลือง หั่นบางๆ เด้อทุกคน ถ้าหั่นหนาแล้วมันจะสุกยาก ข้างนอกมันสิไหม้ และทางในมันสิบ่สุก หั่นบางๆ แป้งเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหนาหลายก็ได้ บ่ต้องชุบแป้งหนาหลาย ส่ำนี้ก็เดี๋ยวก็ได้ละ ส่ำนี้ก็น่าจะพอดีเลยเด้อทุกคนเด้อ บ่ต้องเฮ็ดอันนั้นหลาย ไหม้หลาย เดี๋ยวมันสิขม ส่ำนี้ก็เหลืองๆ หน่อยนึงก็น่าจะพอแล้ว อย่าเฮ็ดเหลืองหลาย เดี๋ยวมันขม ดยวมาเบิ่งตอนทอดแล้วเด้อทุกคน หลังจากที่เฮาทอดมะเขือแล้วแล้วเด้อทุกคน เฮาก็สิทอดมันฝรั่งลงไปต่อเลย ฝรั่งของเฮา เลย อันนี้ต้องซอยบางๆ เด้อ เพราะว่ามันสุกยาก เดี๋ยวทุกคนมาเบิ่งตอนทอดแล้วเด้อทุกคนเด้อ นี่เฮาก็ใส่มันฝรั่งลงไป บ่ต้องสุกหลายเด้อทุกคน เดี๋ยวมันบ่แซ่บ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนทอดแล้วเด้อทุกคนเด้อ หลังจากที่เฮาทอดมันฝรั่งแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิทอดแครอทต่อ อันนี้แม่นเฮ็ดกินเองเด้อทุกคน บ่ได้แม่นเฮ็ดขายเด้อ เฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งว่าเฮ็ดประมาณนี้ ไผมักผักอีหยังก็แล้วแต่เด้อทุกคน เลือกใส่ได้เลยตามใจ มักผักหยังก็ใส่ไปเลย แครอท ไผมีมันก็ได้ มันเหลือง หรือเอาเผือกก็ได้ สาลีก็ได้ แล้วแต่เฮาสิทอดเลย หลังจากที่เฮาทอดแครอทแล้ว แล้วเฮาก็จะทอดเห็ดเป็นขั้นตอนสุดท้ายเด้อทุกคน เอาแครอทขึ้นไปก่อน เห็ดอันนี้เฮาน่าจะบ่ทอดแล้วเด้อทุกคน เพราะว่ามันหลายแล้วนะ เดี๋ยวเฮาจะทอดแต่เห็ดเข็มนี้แล้วก็พอ หลายแล้ว ทอดไปจนกว่าอันนี้สิเหลือง กะพอดีสุก เดี๋ยวมาเบิ่งตอนทอดแล้วเด้อทุกคน ทุกคน หลังที่จะเฮาทอดแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้เด้อทุกคน นี่ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปให้คนอื่นลองซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่เด้อทุกคนเด้อ ตามน้องมาเลย นี่เด็กน้อย ซิมเบิ่งดู ของเอื้อยเฮ็ดน่ะ แซ่บบ่
แซ่บบ่
เดี๋ยวน้องซิมเบิ่ง
มา
และแซ่บบ่แซ่บให้บอกตรงๆเลยเด้อ ห้ามตั๋วเด้อ แซ่บบ่แซ่บเว้ามา เลือกเอาเลย เอาตัวใดก็เอา
หน่อยค่ะ
จั่งใด
แซ่บ
โอ้ย ตั๋วที่บอก เอานี่ซิมเบิ่ง เอานี่ซิมเบิ่ง
จักหน่อยครับ
ซิมเลย ซิมเลย เดี๋ยวให้นางหับก็ได้ ซิมเบิ่ง
แซ่บ
รสชาติเป็นจั่งใด
หวาน
หวานๆหน่อยนึงบ่ แซ่บแม่นบ่ กรอบบ่หรือบ่กรอบ
กรอบ
กรอบแม่นบ่ โอเค ทุกคน ຮັບປະກັນເພິ່ນວ່າແຊບ <laughs> เด้อทุกคนเด้อ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องเด้อ ว่าน้องสิมาเฮ็ดหยังให้เบิ่งอีกเด้อมื้อหน้า ขอบใจเด้อ บ๊ายบาย